ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันนะครับ อยู่อานั้นนะครับวันนี้ผมจะเล่นเกมชอบ free fire นะครับ โอเคมาครั้งที่แล้วเราจะขึ้นแรงแดงแล้วนะผู้ชมมา สัก สองตาเราขึ้นแรงแดงกันแล้วผู้ชมกดกันเลย นี่กิจกรรมอะไรนี่อ๋อ อ้าวแล้วกิจกรรมนี้ไปไหนแล้ว อี โอเคมาแล้ว นี่ผมว่าเปลี่ยน skill นะครับชมจากทัศยะเป็นอาโลกแทนนะผู้ชม อาล็อกหรืออาโลกนี่แหละผู้ชม ใช่ไหมตัวนี้ผมชอบมากเลยสมัยก่อน ตัวนี้เท่สุดละ
ถึงเวลาลุยแล้ว
บอกมาเพราะตอนนั้นเล่นกับเพื่อนแล้วก็เลย มาผู้ชม เฮ้กดไปเลย ก็ยังเร็วอยู่เลยนะ มันเร็วนะถือว่าเร็วนะเนี่ย โอ้โหนี่ไว้ด้วย แล้วฝั่งนั้นอยู่ไหนผมไม่เห็นใครสักคนเลย นี่ไงน็อกไปดิ นี่เพื่อนช่วย
ขอบคุณนะ
First blood.
นี่ ไหว
Double kill. Double kill.
ไปเลย เอาเพื่อนผมตามไปยิง
ขอบคุณนะ
มา MP5 มาเลยอันนี้ เหนียวสุด ตอนเมื่อกี้ยิงไปสอง หัวแตะสองไม่หัวแตะหนึ่ง ไปสอง สกอร์สวยสกอร์สวยไอ้โปรไฟล์ผมก็สวย <coughs> โอ้โดนยิงเลยโอ้โห เปิดมาโดนยิงเลย ยิงไม่ทันยิงไม่ทัน ว่าเขาจะมาตรงนี้มั้งไม่ใช่ ผมยังไม่เห็นคนเลยพี่ ฝั่งนี้ว่ะ
First blood.
เมื่อกี้ผมเขามาฝั่งนี้นะชม มาเลยมาเลย ขึ้นเท้าเพื่อนขึ้นเท้า ปึ๊บกระโดดขึ้นขั้นมาต่างปุ๊บ ข้ามต่างอีกปุ๊บ ยิงไปยิงไป ขึ้นขึ้นขึ้น มาเลยมาเลยอ้าวเพื่อนดาว อยู่ไหน นี่ไงหัวแตก
Double kill.
ไปเกือบตายแล้วนี่เดียวเอง นี่ผมยิงเข้าทันก่อน เก็บตาแล้วไหมล่ะ แหมจะโชว์โรแต่ผ้าโชว์กาย
ขอของหน่อย
เฮ้ยผมลืมเอาปืนMP5มาด้วยจะได้เพื่อนโอ้โหลืมเลย
ขอบคุณนะ
ไปตรงนั้น
ไงเนี่ย โอเคมา วิ่งสู้ฟ้าต่อกดอัลล็อกไปเลย เมื่อกี้อะไรเอาเหรียญ อุ้ยหลังเข้าเอ้ยตรงนั้นเข้า เพื่อโดนอะไรยิงตายเนี่ย
First blood.
ดูสิ อันนี้ผมอ๋อฝั่งนี้มายิง อุ้ย พลาดเลย พอ สู้สู้ตายเออ ต้องกล้าไอวอลผมตอนนั้นผมไม่กล้าไอวอลทางไม่ทันท่านผู้ชม
ขอบคุณนะ
เหลือเพื่อนสามได้สองคนและคนหนึ่งดาวของข้างล่าง ไม่ไหว
Double kill.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ สายนี้ผมพลาดด้วย
ขอโทษ
เฮ้ยด่านนี้
ไม่ต้องห่วง
ได้อยู่แล้วผมเล่นปืนอะไรดีอะ เมื่อทาน MP5 อยู่ ผมยังศรัทธาอยู่ ศรัทธาตัวเขาอยู่ โล ปี้ นั่นไงผมเจอแล้ว เจอเขาแล้ว โอ้ยไม่เข้าเลย ตายเลย หัวแตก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 โอ้หัวแตกหลังเข้าหลังเข้าเพื่อสวย โอ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
First blood.
ขอบคุณนะยิวคูลดาวอยู่
นี่เขามาฟันที่หลังคาดีกว่า ผมย้ายมาเป็นแรงถั่ว เก็บไปเลย
Double kill.
ช่วยเพื่อนก่อน
เยี่ยมเลย
ได้อยู่คะแนน โอ้ย
ของอยู่นี่
ขาเลยเฮ้ยปืนขอท่าการกัน
ขอบคุณนะ
หน่อย
ว้าว
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
ตังไม่มี
ของอยู่นี่ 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 ของอยู่นี่
นี่ว่ะผมชอบปืนนี้ มีไฟผมสัตว์อัพมา ถ้าซื้อเอ็ดอยู่ไหม เล่นกับเสียจะดีกว่า เปล่านะไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชม
ไปไปไป
ผมไม่รู้กันว่าเขาอยู่ข้างล่างหรือเปล่านี่แหละ สวยเพื่อน ไม่น่ามาแล้วมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวส่งเพื่อน
First blood.
<coughs> ไอเลย คุณชมไอเลยครับชม ขอเปลือกเอาเนี่ย อุ้ยมึง อุ้ยเพื่อน <coughs> ทำไมไอจังเลย เต้น มาคนไม่เจอนี่ คนนึงไปไหนแล้ววะ คนนึงอยู่ตรงนู้นผมยิงดาวตรงนี้มั้ง คนนึงอยู่ไหนเอ่ย นู่นเจอแล้ว
Triple kill.
ไปแล้วเหรอ สวยแฟน สวย คุยยากแล้วอ้าวลืมกดให้เพื่อนเลย ผมไม่เห็นคน
I'm the leader of the
ขี่ม้ากดต่อเลยครับท่านผู้ชม ใคร เปิดช้างามยามดี เฮ้ยคนตาที่แล้วใช่ป่ะเนี่ย ไม่ใช่ แต่งตัวเหมือนเฉยๆไม่ใช่ชื่อเพื่อนผม แพ้เลย โอ้ มันจะมีเชิง ตรงนี้ ไง โอ้ยโดนน้ำถั่วโอ้โห ผมคิดแล้วมันต้องไฮไลท์แน่ๆแต่ผมก็เชื่อมั่นตัวเพื่อนเหมือนกัน นู่น ไหวไหมไหวไหม ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
Double kill.
ยิงไม่เข้าเลยให้แค่101 101เลย 111ฝั่งนั้นเขา ยิงหัวเป็นหลายคนเลย และตานี้แหละน่ากลัวตรงนี้แหละ น่ากลัวตรงตานี้แหละครับไม่ใช่ว่ามันจะแพ้ไหม เพราะฝั่งนั้นผมไว้เจอคนยิงหัวแล้วล่ะ ก็ภาวนาให้ชนะตานี้แล้วนะท่านผู้ชม ตอนแรกจะแพ้แต่ตาต่อไปชนะแน่ เฮ้ย มีไฮไลท์ อ้าว ที่อยู่ไหน
First blood.
ตรงนี้ปลอดภัย มาช่วยหน่อย
โอ้ยนั่นไงดวงมันร่วงเลย โอ้ยยิงไม่มีไอ้วอลด้วย ดูยูซี่ยิงมาใกล้ผมอย่างนั้นอะ คะแนนไม่สวยเลย นี่แม็ก7เนี่ยแม็ก7เอ๊ะไม่แม็ก7ดิ M590 สวย เริ่มมีหวังแล้วเริ่มมีหวังแล้วเริ่มมีหวังแล้ว คนนี้ให้ผมมีหวัง ข้างล่าง
Double kill.
สวยเพื่อน อันนี้เราต้องจับตาดูคนนี้ไว้ เพราะเขาจะเป็นตัวแบกของเรา โอ้ที่ยิงอยู่ไหนผมยังหาตัวไม่เจอเลยเนี่ย โอเค อันนี้มีหวังอยู่
Double kill.
นิดเดียวเอง ถ้ายิงปืนนี้ทันน่าจะได้เลยอะ ปืนอะไรนะ ให้เก็บได้สักหนึ่งนัดอะโดนหนึ่งนัดก่อนแล้วค่อยเนี่ยน่าจะดีกว่า ไม่เป็นไรเล่นดีแล้ว โอเคมาเทศกาสิ ให้มันจบๆไปตอนนี้ คะแนนล้างท้ายเลย มา
อดทนไว้ รับทราบตรงนี้ไม่ปลอดภัยอย่าเพิ่งมา
โอเคเลยเพื่อน มาแล้ว นี่อันตรายเยอะเลย เข้า10 นัดไปดิ ต้องหามุมยิง
First blood.
เจ็บ ยิงไม่ถึงนะผู้ชมอยู่ฝั่งนั้นกันเพื่อนดาวไปหนึ่งแล้ว ต้องหามุมยิงให้ได้ ผมต้องขยายพื้นที่ สวย สวยเพื่อน ข้างบนมันลาวไปหนึ่งแล้วตัวครบมันดาวแล้วผู้ชม
Double kill.
หาแป๊บนึง โอเค โอ้ยคนนี้นี่ สวย ได้หนึ่งคะแนนแล้วเย่ โอเคมา เพื่อนคนไหนดาวแล้วคนนี้ป่ะคนนี้ของเพื่อนเข้าไป
ของอยู่นี่คุณนะ
จริงเอ้ย คนนี้สไน
ของอยู่นี่
ไปเดี๋ยวผมจะเอาปืนอะไรดีอะไม่รู้ดีกว่าเอาอันนี้ก่อน ยังไม่รู้จะได้ปืนอะไรเอาสกาก่อน เอาซีมาหนึ่งอันกันเผื่อได้พก เอายูซี่มาก่อนเผื่อได้ยิงรอบนี้ นะ ฝั่งนี้มีใช่ไหม มีฝั่งนั้นใช่ นะผมเจอได้ข้างล่าง ข้างล่างเหมือนหนึ่งคนปะ ยิงไปเลยก็พี่ตาย
First blood.
สวย อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เฮ้ยแต่กดเอาล็อกไปเลยกดเอาล็อกไปเลย
Double kill.
นี่
เยี่ยมเลย
ถือว่าสวยผู้ชม ตอนนี้เรามาดีแล้วที่ตอนนี้เรามาดีแล้ว เล่นซองนี้กัน จะได้ไหวๆหน่อย
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ซื้อได้ซื้อระเบิดนี่เปิดฝั่ง ไปฝั่งนี้ดีกว่า เฮ้ยไม่มีสะพาน สะพานอยู่ฝั่งไหนเนี่ย นี่อยู่นี่ ผมต้องตามช่วยเพื่อนหน่อย ดาวหนึ่ง
First blood.
โอ้ยอยู่ข้างบนเหรอ โอ้ยขึ้นไปไม่ได้แล้ว นี่ โอ้ยโอ้โหกายบอกไม่ทันทำไมกายบอก
Double kill.
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ผมไม่เห็นตอนแรกผมคิดว่าผมจะยิงตรงนั้นอยู่
Double kill.
มาไม่ทันเลยกายวอลไม่ทัน จบเลย นี่แต่เหลือตาเดียวแล้วผู้ชม เอาไงดีเขาเล่นไปเลยกัน
ขอของหน่อย
ผมว่าต้องเอาปืนนี้แหละ M590
เดี๋ยวกันให้
ต้องเล่นปืนนี้ให้ได้แล้วผู้ชม M590
ความแรงของลมยังสู้ความยิงคมของผมไม่ได้
นี่โอ้ย ลงล่างก่อนดีกว่า
อดทนไว้
ตอนนี้น่าจะนาน แล้ว ไม่โดนหรอก โอ้ยยิงหลังเข้าอีกโอ้โห
First blood.
ที่ นี่
ช่วยด้วย
ฝั่งมองไม่ได้ โดนพลาดเลยผมยิงดาวหนึ่งคนแล้วผมโดนตรงไหนยิงก็ไม่รู้เนี่ย
Triple kill.
อ๋อมันมายิง โอ้ยยิงแรงเลย อ้าวเกมค้างเลย เอาอะไรเนี่ย โอเคอ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอเคนะครับผู้ชม ก็แพ้ตานี้ไปนะฮะแต่ยังไม่แรงยังไม่ดาวยังไม่ลดนะผู้ชม ยังมีตาต่อไปอยู่ โอเคมาผู้ชมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าตอนนี้ไปยังมีตาหน้าอยู่ เลย ตาหน้าตาที่ ผมจะขึ้นแล้วล่ะ โอเคมานะเราก็จะโอเคนะฮะปืนนี้นะฮะตาเหมือนตาที่แล้ว ตอนเมื่อกี้ผมพลาดมาก ไม่ฟังในโปรไฟล์ประเทศจังเลย โอเคแล้วก็พร้อมเลยเราก็จะไปกัน
กำลังไปที่จุดเสบียง
อุ้ยอารกสองคนเลยอ่ะ
ตามมา เยี่ยมเลย
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ผมไปก่อนดีกว่า เรายิงตาย โอเคมาโอเคมาท่านผู้ชม โอ้โดนยิงโดนยิง นี่เองนี่ไงไปหนึ่งนี่ โอ้ยิงดีดีดีไงหลบได้ เอื้อ
First blood.
สู้ๆเพื่อนสู้ๆ สวยเพื่อนสวย อยู่ตรงนี้เจมอยู่ดีเจ คนเดียวแล้วคนเดียวแล้ว สองคนเพื่อนสองคนไหวไหวไหว
Double kill.
นี่ไง
Triple kill.
ไปไปไป
นอนเลย
ขอบคุณนะ
เป็นไรดีผมเล่นปืน ละคร เนี่ยพาราฟอสดีกว่า พาราฟอสที่ดีกว่าเยอะ โอเคมา
เยี่ยมเลย
ไม่รู้จะเล่นไปดีไหมชมเล่นพาราฟอสน่าจะดีกว่า เล่นงัดหัวดูผู้ชม นี่ไงนี่ไง โอ้ยเดี๋ยวนี่มันระเบิดมันไม่ใช่ไอ้วอลมันระเบิด
First blood.
โอ้ยไอ้วอล ซื้อมาตอนไหนอ๋อ ไม่ได้ซื้อมาเลย นี่ผมได้จาก airdrop ไปดี
Double kill.
มีได้ไหม
Double kill.
เพื่อน เนี่ยพอเล่นมันก็เล่นได้เหมือนกันนี่นะ มันตอนไม่คิดผมเล่นไม่ได้ปีเตอร์ตึงไปเหรอ
ของอยู่นี่ ปลดล็อก buff EP รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
ปืนนี้ผมไม่อยากเล่นเท่าไหร่ คิงฟิชเชอร์ ไม่ปืนนี่หว่าละพาราฟอลดีกว่า
ขอบคุณนะ
มาอุ้ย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  อุ้ยโอ้โห
พบศัตรูแล้ว
First blood.
อ๋อนี่อยู่นี่
ช่วยด้วย
เราไปตกใจเพื่อน
ช่วยด้วย
มาแล้วผู้ชมเพื่อนดาวสอง
ขอบคุณนะ ช่วยด้วย
งั้นระเบิดผมด้วย
Double kill. Triple kill.
ไงดูซิของมีอะไรบ้างไป ปืนนี้
ของอยู่นี่
กะจะไปไฮไลท์อย่างเดียวเลย <laughs> กะให้ผมไปไฮไลท์อย่างเดียวเลย นี่ดีกว่ามา อ้าวโอ้โหลืมซื้ออัพเกาะเลย
ของอยู่นี่
เฮ้ยสกาเหรอ เล่นดีไหมอ่ะ
ขอของหน่อย
เล่นก็ได้มั้ง
ของอยู่นะคุณนะ ของอยู่นี่
เดี๋ยวเราพาเอฟผมจะเป็นเฮ้ยเดี๋ยวสกาผม
ของอยู่นี่
เราพาเอฟผมไม่ใช่ชาย ไม่ใช่ฟาเอฟไม่ใช่ชายสกาไม่ได้ชาย เจ็บเจ็บเจ็บ น็อกไปหนึ่งน็อกไปหัวหนึ่ง โดนยิงโดนยิง
First blood.
อ๋อ ยังไง น่าเอาโลกมาผู้ชม อ้าว
Double kill. Triple kill.
นั่นไงดูดิ แอคเลยแอคเลยนี่ไง สวยเพื่อน สวยมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เย้แดงแดงแล้วครับผู้ชมดูสิ เย้ ฮีโร่อีกแล้วนี่ เดี๋ยวแดงหมวดจานดับที่ผมยังไม่ขึ้นนะผู้ชมแดงแดงแล้ว แดงผมจะเป็นจาก3ก็กลายเป็น4เรียบร้อยแล้วผู้ชมนี่ไง เนี่ยต้องตบมือต้องตบมือผู้ชมต้องตบมือกดให้เพื่อนเลย ตบมือให้ผมต้องตบมือให้ผม นี่ไงได้แล้วผู้ชมได้ท่าแอคแล้วนี่ไงสวยเลย นี่คือต้องมาแอคเราต้องมาแทนท่านี้นะผู้ชม ท่าแอคอยู่ไหนนะนี่ไงเราต้องแทนท่าปุยย่าผู้ชม แล้วท่าปุยย่ามาแทนท่านี้ เอามาแทนท่า อะไรดีอะเอามาแทนท่านี้ก็ได้ นี่ผู้ชมดู เลย เท่มาก เหลือแต่แรงใหญ่นะพี่เหลือแต่แรงใหญ่นี่ท่าของซีวันนี้ท่าแรงใหญ่อยู่ไหนนะ นี่เหรอ อยากรู้อะดูไม่ได้แล้วเหรอ ไปไม่ได้เลย แรงใหญ่ถ้ามีคนดูคนไหนอยากให้ผมทำแรงใหญ่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผู้ชมการที่เราไต่แรงที่4ถึงแรง แดงก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะผู้ชมนะครับ โอเคท่านผู้ชมก็ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับถือว่าบ้านใช่ไหมครับ